ดรีม เปิดใจถึงสองสาว ปิ่นอ้อม พร้อมยก ร้ายเดียงสา ได้เรียนรู้มุมมองเรื่องความรัก เรื่องราวกำลังเดินเครื่องสนุกครบรสสำหรับละคร ร้ายเดียงสา จากค่าย Magic Eve Entertainment สอง นำแสดงโดยคู่เคมีใหม่บิวณัฐพลไรยวงศ์และปิ่นชรินพรเงินเจริญและด้านหนุ่มที่โดนแฟนๆจับตามองไม่น้อย ต้องยกให้หนุ่มหน้าใสดรีมปุณฤกษ์อาศัยป่าที่รับบทวิวัฒน์หนุ่มคลั่งรักที่เข้ามาตามตื้อหนูจ๋าปิ่นชรินพรตลอด โดยดรีมเผยดีใจมากเลยครับที่ทุกคนชอบละครร้ายเดียงสาซึ่ง feedback ของตัวละครวิวัฒน์ที่ผมแสดงก็ดีเลยทุกคนก็ให้กำลังใจเป็นอีก character ที่หล่อมาก ครับกับบทวิวัฒน์คนหล่อรวยใจดีสายเปย์เป็นหนุ่มคลั่งรักที่ทำทุกอย่างเพื่อความรักทุ่มเททำทุกอย่างให้หนูจ๋าปิ่นชรินพรแต่ผู้หญิงเขาก็ดูเฉยเฉยแบบเราทุ่มเทแต่เขาทุ่มทิ้งคือเราเป็นได้แค่ friend zone ซึ่งมันมีจุดสิ้นสุดอันนี้อยากให้ทุกคนติดตามว่าอะไรหรือจุดไหนทำไมมันถึงสิ้นสุดมันจี๊ดแต่ spoil ไม่ได้จริงๆความรักความทุ่มเทของเราที่มีกับหนูจ๋ามันจะต่างจากที่พี่หินวิวณัฐพลเขามีให้อันนั้นเขาเป็นรักแบบรุ่นใหญ่ฟีลอบอุ่นใจดีด้านความร่ามากของเราในเรื่องนี้อาจไม่เท่าคนอื่นเพราะตัวละครของเราเป็นตัวละครที่มาสร้างสีสันมากกว่ากับการทำงานกับน้องปิ่นหรือหนูจ๋าก็ถือว่าเข้าฉากด้วยกันบ่อยเพราะเราตามตื้อเขามาตั้งแต่เด็กต้องบอกว่าปิ่นเป็นน้องที่น่ารักพูดเก่งตั้งใจทำงานเป็น buddy ที่ดีสนุกมากที่ได้ทำงานกับปิ่นการทำงานเรื่องนี้ท้าทายความสามารถผมอีก step เพราะเราต้องเดินเรื่องตั้งแต่เด็กจนทำงานต้องบอกว่ามันทำให้เราได้มีพัฒนาการ ด้านการแสดงเรียนรู้แม้แต่เรื่องการแต่งตัวของตัวละครต้องบอกว่าพี่พิมมาดาผู้จัดละครและทีมงานไม่ปล่อยผ่านใส่ใจเรื่องหน้าผมชุดการแต่งกายของนักแสดงว่าต้องให้แตกต่างกันให้ชัดเจนที่สุดอย่างตัวละครวิวัฒน์จากชุดนักศึกษาจนมาเป็นชุดทำงานใส่สูทผูกไทตัวละครวิวัฒน์ ทำให้เราเรียนรู้เรื่องความรักในอีกแบบเหมือนกันเป็นตัวละครที่มีความรักแบบทุ่มหนักมากซึ่งในชีวิตจริงเราก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าเราจะทุ่มขนาดนี้ไหมทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้รักวิวัฒน์ทำให้เราได้ฉุกคิดเรียนรู้ในอีกด้านเหมือนกันและอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของความรักทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าวิวัฒน์ตามตือทุ่มเทกับหนูจ๋ามากขนาดไหนแต่เขาก็ได้มาเจอกับดวงกมลอ้อมอังคณาซึ่งเป็นอีกตัวละครที่มี story เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันอยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นไปด้วยกันครับซึ่งการทำงานกับพี่อ้อมได้มีโอกาสเจอกันตั้งแต่เรื่องฤทัยบดีตอนนั้นผมก็ใหม่มากอาจจะยังไม่ได้คุยกับพี่เขามากพอมาเจอกันเรื่องนี้เรียกว่าคุ้นเคยมากขึ้นเพราะพี่อ้อมคุยเก่งน่ารักช่วยผมตลอดเรื่องบท เรื่องอารมณ์ของตัวละครซึ่งอยากให้คอยลุ้นเรื่องราวของหัวใจของวิวัฒน์ว่าจะไปต่ออย่างไรนะครับติดตามชมละครร้ายเดียงสาได้ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ Facebook ไอ จี X TikTok YouTube ซี เอส เจ็ด เอช ดี เว็บไซต์